คุณชาวราศีเมษคะฟ้าใช้พลังงานไพ่นะคะทำนายดวงความรักนะคะ คนโสดสถานะไม่ชัดเจน คนมีคู่มีครอบครัวนะคะ สถานะไม่ชัดเจนก็เริ่มแต่เดือน 2 เดือน 3 4 5 เดือนจนถึงปีกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ หลายๆท่านอาจจะมีหลายสถานะท่านก็รับชมรับฟังให้ตรงกับสถานะนั้นได้เลยนะคะ ทุกครั้งที่ฟ้าจะทำนายคุณชาวราศีเมษเนี่ยดวงความรักเนาะฟ้าจะขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกครั้งนะขอให้ผลการทำนายแต่ละหัวข้อแต่ละคำถามเนี่ยให้ออกมาได้ใกล้เคียงแล้วก็ตรงมากที่สุดนะคะฟ้าทำนายให้ในเดือนกันยายน 2567 นี้นะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะก็ลองรับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานความรักชาวโสดราศีเมษเดือนกันยายน 2567 ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานความรักชาวราศีเมษสถานะไม่ชัดเจนเดือนกันยายน 2567 ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานความรักคนมีคู่มีครอบครัวชาวราศีเมษเดือนกันยายน 2567 ขอพลังงานค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูทิศทางพลังงานของคุณชาวโสดราศีเมษนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ในช่วงเดือนกันยายน 2567 นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะฟ้าจะอ่านพลังงานภาพรวมเลยนะคะก็จะมีหลายอารมณ์พลังงานความรู้สึกนึกคิดของคุณชาว โสดราศีเมษเนาะในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็ จะเสน่ห์ดีจะมีคนที่ใช่ตรงใจไหมนะเรามาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลังงาน The Moon นะคะคุณได้พลัง Seven of Swords นะคะ คุณได้พลัง Nine of Wands นะคะคุณได้พลัง The Strength นะคะเป็นพลังงานที่หลายกลุ่มหลายพลังงานหลายท่านเลยนะที่แบบออกจากความสัมพันธ์ที่เห็นเลยนะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหนึ่งนะคะสองพลังงานที่แบบ ปวดหัวมีความทุกข์มากกว่าความสุขนะแบบจุกจิกอะไรเงี้ยไม่ได้ดังจิตดังใจนะแล้วก็ไปรู้ว่าเขาหรือเธอคนนั้นก็แบบเหมือนคบหลายคนอ่ะคบซ้อนก็มีด้วยนะคะ ยังไม่เลิกกับคนเก่าเลยก็มีด้วยที่เห็นพลังงานเนาะ จึงทำให้พลังงานแบบเหมือนท่านก็เหมือนกับว่าคิดว่าสำหรับท่านที่เจอเหตุการณ์เหล่านี้นะในกลุ่มพลังงานนี้ฟ้าพูดถึงกลุ่มพลังงานนี้ก่อนนะคะ ก็จะมองเหมือน Nine of Wands เหมือนกับมีกำแพงเลย พอแบบเข้ามารับชมรับฟังก็จริงนะเอ๊ะมาดูซิจะเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจไหมอารมณ์พลังคิดแบบนี้เลยนะเหมือนกับใครเข้ามาถ้าไม่ใช่ไม่ตรงใจไม่ใช่สเปคนะกำแพงขึ้นเลยคุยได้แต่ระวังคุยแบบระวังนะมีแบบ จะไม่ให้ความหวังใครเลยถ้าไม่ใช่จริงๆนะอารมณ์พลังงานจะคิดในแบบนี้นะแบบใจคุณจะแบบ คิดไตร่ตรองมากขึ้นไปอีกเลยปกติหนุ่มสาวชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างคิดไตร่ตรองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วเป็นคนระวังอยู่แล้วครั้งนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะในกลุ่มพลังงานเนี่ยก็จะมีกำแพงสูงขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็บางกลุ่มบางพลังงานชาวโสดราศีเมษเนาะ ค่อนข้างจะตั้งสเปคไว้สูง ปกติก็มีสเปคอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังต้อง สเปคอีก เช่น ยกตัวอย่างคำว่าสเปคอาจจะต้องหุ่นดี น่ารัก อ่อนโยน ไม่เที่ยว ไม่ดื่ม ไม่กิน ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ คำว่าสเปคเนาะ ก็ลดสเปคลงนะคะ ฟ้าก็เยาเล่นนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ พลังงานที่เด่นชัดเจนจะทำให้คุณเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจไหม เสน่ห์คุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้คุณได้พลังงาน Wheel of Fortune นะคะ โอ้โห พลังงานช่วงนี้นะคะ Wheel of Fortune เนี่ยถือว่าเป็นเสน่ห์ พลังงานไพ่นี่เสน่ห์ดีนะ อยู่ในระดับที่แบบ 80% เหมือนกันนะ ฟ้าให้ 80 เลยนะคะ ยังไม่ถึง100เท่าไหร่ แต่ก็ 80% จักรวาลเนี่ยจะเหวี่ยงคนที่ใช่ที่ตรงใจกับคุณมาในช่วงนี้ให้คุณได้เลือกสรรเลยกันทีเดียวนะคะ สำหรับหนุ่มสาวชาวโสดราศีเมษในช่วงนี้ก็คุณดูเอาแล้วกันนะ คุณชอบแบบไหนนะ เอาเลยตรงสเปคไหมหรือยังไงอะไรเงี้ย คุณเลือกได้เลย ช่วงนี้คุณเสน่ห์อยู่ใน 80% เลยนะคะ สำหรับในโลกโซเชียลออนไลน์แอปพลิเคชันต่างๆของคุณจะมีเสน่ห์แรงดูดต่อเพศด้วยความสูงมากนะคะ จักรวาลจะเหวี่ยงมาให้ได้ทำความรู้จัก แต่ในส่วนโลกออนไลน์เนี่ย ก็ขอให้คุณเช็คให้ดี สแกนกรรมให้ดีก่อนนะคะ ก็ช่วงนี้สแกมเมอร์เยอะนะคะ แล้วก็อีกที่เห็นพลังงานก็คืออาจจะเดินทางเจอกันด้วยในเรื่องของหน้าที่การงานนะ บางท่านเดินทางไปต่างประเทศนะ เดินทางบ่อยอะไรเงี้ย ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างอำเภอก็อาจจะทำให้เจอเข้าทุกนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพลังงานเด่นชัดเจนของคุณเป็นใครนะ The Chariot เด่นชัดเจนมาก คนนี้เดินทางเจอกันก็ได้นะคะ ในโลกออนไลน์ก็ทางไกลได้นะคะ ราชการได้นะคะ เป็นคนที่ต่างศาสนาต่างภาษาคุณก็ได้เช่นกันนะคะ บุคลิกต่างกันก็ได้ อายุต่างกันก็ได้ด้วยเช่นกันคนนี้เนาะ คุณได้พลัง เด่นชัดเจนอีก คุณได้พลัง Page of Wands นะ เขาเจอคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ เป็นไปได้ว่าเจอกันเนี่ยอาจจะมีเหตุให้เจอกันในเรื่องของที่ว่า มีกลุ่มข่าวๆกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยกับครอบครัวก็ได้ที่แบบ คนนี้มีการแนะนำหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งนี้อาจจะได้เจอกันได้นะคะ เป็นเรื่องที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะคนนี้จะเจอกันนะ แล้วเขาเธอคนนี้เป็นคนที่ดูมี passion สูงนะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสนุก คุยด้วยแล้วสนุกนะคะ <laughs> ก็น่ารักคนนี้น่ารัก Ten of Cups นะคะ เขาหรือเธอคนนี้ อาจจะเป็นครอบครัวแนะนำให้นะคะ เจอกันแล้วก็เหมือนกับรู้สึกผูกจิตผูกใจกันก็เป็นได้ด้วยนะคะ อารมณ์พลังงานก็ ขอให้ทุกคนทุกท่านทุกรานชาวโสดเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจนะคะ โอ้เสน่ห์เอาไปเลย 80% เนอะ ค่ะก็มาถึงกันแล้วนะคะ มีทุกคลิปนะคะ เป็น guideline ให้ถ้าตรงใจก็ลองดูอย่าไป take it serious นะคะ ฟ้าจะดึงรูปร่างสีผิวมาให้จากไพ่ Taurus นะคะ ขอพลังงานรูปร่างสีผิวที่จะเข้ามาอ้อยมาจีบชาวโสดราศีเมษเดือนกันยายน 2567 ขอพลังงานค่ะ ฟ้าจะดึงให้3ใบนะคะ เป็นตัวแทนดึงให้3ใบ คุณได้พลังงานนะคะ รูปร่างอวบค้ำนะคะอวบค้ำกลางถึงสันทัดนะคะ ฟ้าจะไม่ใช้คำว่าเตี้ยนะคะ อวบขาวค่ะอวบขาวกลางถึงสันทัดนะคะ ผิวขาวบาง ขาวบางนี่คือหุ่นดีนะคะ ถึงขอโทษค่ะ หุ่นดีมากเลยนะคะ ก็คือกลางรูปร่างดีกลางถึงสันทัดจะไม่ออก ตัวเล็กนิดนึงก็จะรูปร่างดูแบบกลางๆดูดีเลยนะคะ ขอพลังงานบุคลิกลักษณะนิสัยนะคะ ฟ้าลืมบอกไปฟ้าจะดึงมาให้จากไพ่ Love Tarot นะคะ ขอพลังงานบุคลิกลักษณะนิสัย ที่จะเข้ามาอ้อยมาจีบชาวโสดราศีเมษเดือนกันยายน 2567 ขอพลังงานค่ะ ขอพลังงาน3ใบนะคะ บุคลิกลักษณะนิสัย คุณได้พลังงานนะคะ The High Priestess นะคะเขาหรือเธอคนนี้นะจะดูแบบดูลึกลับดูน่าค้นหาคำว่าลึกลับน่าค้นหาหมายความว่าบางที ยังไม่ คือคุณจะสัมผัสได้ดูเหมือนมีลับลมคมในดูแบบ ถามคำตอบคำหรือ นิ่งๆดูนิ่งๆเงียบๆดูเหมือนเย็นชาก็ได้นะคะลักษณะแต่ดูดีแต่งตัวดูดีมากเลยออกจะแนวแบบถ้าเป็นผู้ชายก็ดูแบบดูแต่งตัวดูน่าดึงดูดสายตาคุณอะแบบไม่ได้ออกเนี้ยบเรียบร้อยมากแต่ดูแบบดู sexy man อะไรประมาณนี้ผู้ชายแต่งตัวดูเซ็กซี่ก็มีเยอะแบบดู sportman อะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าดูแบบโอ้โหดูน่ามองอะถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูแต่งตัวเซ็กซี่นิดนึงนะคะดูน่าค้นหาแต่ไม่ได้โป๊นะคือดูดีแล้วก็หุ่นดีด้วยนะคะเขาเธอคนนี้มีเสน่ห์แรงดูดต่อคนสูงมากเลยนะคะแต่พูดจาดีนะถึงเขาจะนิ่งๆแต่พูดจาดีKnight of Cups นะคะเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนอ่อนโยนนะเป็นคนเรียบร้อยก็ได้นะคะพูดจาดีเจรจาเก่งอ้อยจีบเป็นคนนี้นะดูดีมากเลยเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะ มีน กรกฎนะคะแล้วก็พิจิกก็ได้ด้วยนะคะนอกเหนือจากราศีนี้ก็ได้เช่นกันบุคลิกคล้ายๆแบบนี้นะเขาจะเป็นคนอ่อนโยนนะเขาจะเข้ามาเขาจะค่อยๆพูดค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแต่เขาจะเป็นคน ไม่ไปไหนนะมันจะไม่ค่อยนิ่งถ้าจีบแล้วก็ค่อยๆจีบเลยนะ Queen of Cups นะเขาเธอคนนี้อาจจะดูแบบละมุนนะเป็นคนเมตตาอบอ้อมอารีอารมณ์แบบเหมือนคุณพ่อคุณแม่ฟีลแบบอบอุ่นนะดูเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันถึงแม้ว่าอาจจะอายุไม่ได้มากแต่เขาจะดูบุคลิกแบบเหมือนชอบเหมือนรักเด็กรักสัตว์เมตตาอบอุ่นอ่อนโยนชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะแล้วก็ละมุนนะคะแต่งตัวก็ดูแบบไม่ได้ดึงดูดสายตามากแต่ก็ ดูดีเหมือนกันนะคะก็ขอให้ทุกท่านทุกพลังงานชาวโสดราศีเมษเจอคนที่ใช่ที่ตรงใจมีความสุขมากๆนะคะในเดือนกันยายน 2567 นี้ค่ะ ค่ะสำหรับ สถานะไม่ชัดเจนนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวราศีเมษนะคะหลายๆท่านในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับท่านที่คบกันเดือน2เดือนนะเพิ่งเริ่มต้นคบกันเรามาดูกันเลยนะคะในช่วงนี้เป็นอย่างไรเนาะ ฟ้าเริ่มบอกไปเป็นพลังงานโดยรวมนะคะถ้าคู่ความสัมพันธ์ท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะ คุณได้พลังงาน The Hermit นะคะคุณได้พลังงาน Queen of Wands นะคะ Queen of Wands ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น Three of Swords นะคะThree of Swords ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น Six of Swords นะคะ เป็นพลังงานที่คุณทั้งคู่ก็ได้เนาะพลังงาน vice versa กลับกันได้คุณลองดูซิว่าเป็นตัวคุณหรือคู่คุณที่เขาส่งพลังงานมา ในลักษณะแบบว่า เพิ่งเรียนรู้เพิ่งสานสัมพันธ์กันเดือน2เดือนเนาะแต่มีใครคนใดหนึ่งกังวลนะมีความแบบ กลัวผิดหวังกลัวอกหักคือเพิ่งเริ่มอะแต่กลัวอกหักไปแล้วนะคะขอโทษค่ะเพราะว่ามีการส่องกันด้วยนะอาจจะเจอกันในโลกโซเชียลออนไลน์ก็มีนะคะก็จึงทำให้แบบอาจจะขอแลกไลน์แลกเฟซแลกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไว้ส่องไว้ดูกันอะเพื่อไว้ดูว่าเอ๊ะเขาโสดจริงไหมคุณโสดจริงไหมต่างคนต่างไว้ดูกันเงี้ยจึงมีอารมณ์พลังงานที่เหมือน Three of Swords แบบเอ้ยดูก่อนดีกว่ากลัวผิดหวังกลัวอกหักคือยังไม่ได้เริ่มเลยมีความรู้สึกอกหักตั้งแต่พูดคุยเลยเป็นตัวคุณไหมนะคะใกล้เคียงกันไหมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านทุกพลังงานลองดูว่าเป็นท่านใดที่ใกล้เคียงในรูปแบบนี้นะคะแต่ถึงกระนั้นอารมณ์พลังงานที่มีความรู้สึกแบบเหมือนอกหักตั้งแต่เริ่มเนี่ยนะ แต่ไม่ใช่ไม่ไปต่อนะ <laughs> ส่องกันไปส่องกันมาแล้วก็ไปต่อค่ะยังคงไปต่อไปเรื่อยๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่มีความกังวลไงกลัวเจ็บเพราะหลายๆคู่หลายความสัมพันธ์ที่เห็นเลยนะ มีการเจ็บปวดในความสัมพันธ์มาก่อนพอมาเจอมาคุยกับเขาหรือเธอคนนี้จึงทำให้มีการกังวลระแวงส่องกันมากด้วยบางท่านนี่อยู่ไกลกันเนี่ยมันยังไม่ค่อยได้เจอกันเท่าที่ควรก็จึงทำให้อยากรู้อยากเห็นเอ๊ะเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยมีคนจีบเยอะไหมอะไรประมาณนี้นะเพื่อแบบ ไม่อยากให้ผิดหวังเหมือนครั้งก่อนแล้วก็ยังรักษาความสมดุลความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปเรื่อยๆแบบเป็นขั้นเป็นตอนยังไม่รีบไม่ร้อนนะคะทั้งคู่ด้วยก็ได้ที่คิดในรูปแบบนี้นะคะ ฟ้าสรุปตามหน้าไพ่เลยนะคะไพ่พลังงานติ่งแค่เรื่องที่ว่ามีใครคนใดหนึ่งคิดว่า อกหักตั้งแต่ยังไม่ได้คบกันเลย <laughs> เพราะว่ากลัวมีความกลัวอยู่ในใจว่าอุ๊ยคบไปจะผิดหวังจะอกหักไหมเนี่ยเพราะว่าดูดีมากเขาหรือเธอคนนี้ดูดีมากหรือคู่ของคุณเขาส่งพลังงานมาก็ได้ว่า เขากลัวอกหักกับคุณหรือเปล่าเพราะว่าคุณก็ดูดีมากมีใครคนหนึ่งดูดีดูดีมากๆเลยทั้งบุคลิกภาพความคิดความอ่านคือดูดีอะดึงดูดมากแบบน่าจะมีคนเข้าหาเยอะก็เลยแบบพอพูดคุยไปเอ๊ะจะอกหักจะผิดหวังไหมเนี่ยมีการคิดในรูปแบบนี้พลังงานไพ่ติ่งเพียงเล็กน้อยนะคะอาจจะไม่ได้ตรงทุกด้านทุกพลังงานนะก็ฟังอันไหนสิ่งใดเข้าใกล้เคียงก็ไปปรับใช้ได้นะคะ เนาะแล้วก็ฟ้าสรุปให้ตามในรูปแบบนี้แล้วกันนะคะก็พลังงานความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ยังคงเป็นไปแบบนี้แหละค่ะไปเรื่อยๆพูดคุยกันไปแบบนี้โดยที่ยังมีอารมณ์ที่ ระวังหัวใจอยู่นั่นเองนะคะนะแล้วก็ยังมีอารมณ์แบบส่องกันไปส่องกันมานะคะก็เป็นพลังงานที่ยังต้องเรียนรู้สานสัมพันธ์อย่างนี้แหละ แต่ก็ยังต้องไปต่อเรื่อยๆอย่างเงี้ยยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะแค่อารมณ์เท่านั้นเองนะคะก็ขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์ถ้าใช่ดีต่อใจก็ไปต่อเลยค่ะ ค่ะพลังงานความรักสถานะไม่ชัดเจนคุณชาวราศีเมษนะคะสำหรับท่านที่คบกัน 3-4-5 เดือนแล้วนะคะในช่วงเดือนกันยายน 2567 นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็ สำหรับท่านที่คาบเกี่ยวคบกันเดือน2เดือนและอีกไม่กี่วันจะ 3-4-5 เดือนก็สามารถรับชมรับฟังแล้วก็บางสิ่งบางอย่างใกล้เคียงก็ปรับใช้ได้นะคะลองมาดูกันเลยนะคะ คุณได้พลัง The Chariot นะคะ The Chariot ฟ้าเขาเปิดไปเพิ่มนะคะเป็น Six of Pentacles นะคะ คุณได้พลัง Ten of Pentacles นะคะแล้วคุณได้พลังงาน Four of Wands นะคะเป็นพลังงานที่ดีมากๆว้าวมากๆเลยที่เห็นพลังงานหลายคู่หลายพลังงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างอำเภอก็มีเนาะ แล้วก็แบบอายุต่างกันก็มีเยอะด้วยแล้วก็ ทำงานข้าราชการก็มีนะเป็นคู่กันอะแต่ว่ามีแฟนคุณก็ได้หรือตัวคุณเข้าทำงานก็ได้ หรือตัวคู่คุณเข้าได้ที่ทำงานราชการก็จึงทำให้บางครั้งแบบ เดินทางบ่อย มีการเดินทางบ่อยเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์ทางนี้มีใครคนใดคนหนึ่งเดินทางบ่อยในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนหรือ สิ่งใดก็ตามแต่อาจจะ ต้องพูดคุยกันในช่วงนี้วางแผน plan นะคะ ต้องหาเวลามาเจอมาคุยกันบ้างSix of Pentacles เนี่ยก็เหมือนกับสำหรับท่านที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนก่อนต่างจังหวัดต่างอำเภอก่อนเนาะแล้วก็ท่านที่เดินทางบ่อยไปต่างถิ่นต่างแดนบ่อยอะไรเงี้ยทำงานบ่อยนะคะไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ยเอากลุ่มนี้ก่อน นะคะก็จะมีการ plan พูดคุยกันถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะว่าเราแบบถูกใจอ่ะคบกันมาก็ 3-4-5 เดือนแล้วมันก็ยังไม่น้อยเนอะพูดคุยถึงความสัมพันธ์ชัดเจนกันมากขึ้นนะคะว่าเราจะ plan เนี่ยให้ครอบครัวได้รู้จักกันกระชับความสัมพันธ์กันมากขึ้นดีไหมสำหรับท่านที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างอำเภอแล้วก็อยู่ไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ยนะก็จะ plan ให้มาเจอกับคนในครอบครัวให้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้พูดถึงความชัดเจนกันมากขึ้นนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ถึงกับว่าจะชัดเจนกันจนถึงเป็นแฟนนะก็ยังต้องให้ครอบครัวได้รับรู้ก่อนในระดับหนึ่งนะคะแต่ส่วนอีก 80% ที่อยู่ใน area เดียวกันไม่ได้อยู่ไกลกันมากนะคะ ถึงบางครั้งอาจจะมียุ่งด้วยเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องครอบครัวหรือการเงินอะไรเงี้ยโฟกัสแต่บางอย่างอยู่ถึงกระนั้นในช่วงเดือนกันยายน 2567 นะคะในกลุ่มที่2เนี่ยที่ไม่ได้ไกลกันมากใน area เดียวกันคุณจะ plan พูดคุยถึงเรื่องเวลาที่เราจะต้องเจอกันบ้างนะคะ ต้องมีอาทิตย์หนึ่งเจอกันครั้งสองครั้งจะพูดคุยในเรื่องนี้แล้วก็ สำหรับท่านใดที่ไม่ได้เปิดเผยให้ครอบครัวได้รับรู้หรือมีความชัดเจนกันเนี่ยในช่วงนี้จะเปิดเผยคู่ได้ครอบครัวได้รับรู้และมีความชัดเจนกันมากขึ้น และสำหรับท่านใดที่เปิดเผยเป็นบางส่วนแล้วให้ครอบครัวเนี่ยนะได้รับรู้แล้วบ้างเนี่ยนะคะ คุณก็จะพูดถึงความชัดเจนและบอกเลยในส่วนฟ้าให้ไปเลยเป็นเปอร์เซ็นต์นะ 80% สำหรับท่านที่คบกัน 3-4-5 เดือนแล้วก็มีระยะเวลาแล้วเหมือนกันนะคะ ถูกจิตถูกใจกันมากนะ ก็เช็คแล้วต่างคนต่างไม่มีใครก็จะจับมือตกลงเป็นแฟนกันพูดถึงการ อาจจะอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเริ่มต้นชีวิตอยู่ด้วยกันหรือบางท่านอาจจะคิดแล้วว่าเอ้ยนั้นก็ถูกใจขนาดนี้มั่นหมายไหมล่ะ <laughs> ด้วยตกลงเป็นแฟนกันเนี่ยอยู่ในกลุ่มประมาณเนี้ย 80% นะคะ พูดถึงเรื่องมั่นหมายก็อาจจะ อยู่ในกึ่งกึ่งหนึ่งนะบางส่วนก็อาจจะพูดถึงการเป็นแฟนกันก่อน แล้วแต่บางท่านเลยก็ลองสังเกตว่าท่านตรงกับพลังงาน ใดนะคะแล้วก็ สำหรับอีก 20% ก็ด้วยว่ามันไกลยังไม่ได้ค่อยได้เจอกันแล้วก็บางท่านเดินทางบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสมดุลพลังงานในระยะทางมันยังไม่ได้เอื้อมากก็ยังอยู่ในส่วน 20% ที่ต้อง มีความชัดเจนกันแหละ เป็นแฟนกันก็ได้พูดคุยกันในเรื่องนี้ว่าคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวพอ มั่นใจแล้วว่าทั้งคู่ไม่มีใครให้ครอบครัวได้รับรู้ก็จะพูดคุยถึงเป็นแฟนกันนะคะในส่วน 20% นี้ก็จะยังต้องดูก่อนอีกสักนิดนึงแต่ต้องพูดคุยกันก่อนนั่นเองก็ยังอาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ ยังพูดคุยแล้วก็อยู่ในระดับที่แบบชัดเจนกันมากๆมั่นคงกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ 80% เป็นแฟนอีก 20% ดูก่อนเดี๋ยวคุยกันให้เรียบร้อยก่อนนะเจอแพลนกันก่อนนะคะฟ้าสรุปให้ตามนี้เลยค่ะไม่ว่าจะใกล้หรือไกลถ้าเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกนะคะจริงไหมคะและจะคบกันได้นานมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาต่อกันแล้วก็คุณทั้งคู่ด้วยขอมีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์ค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่คบกัน 6-7 เดือนจะปีแล้วนะคะคุณชาวราศีเมษเนาะสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะฟ้าจะพูดทุกครั้งนะถ้าพลังงานคู่ความสัมพันธ์ท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่คาบเกี่ยวคบกันมา 3-4-5 เดือนละอีกไม่กี่เดือนจะเข้าสู่ 6-7 เดือนจะปีก็สามารถฟังได้แล้วก็สิ่งใดที่ใกล้เคียงนะคะก็ฟังแล้วก็ไปปรับใช้ได้นะคะมาดูกันเลยนะคะคุณได้พลังงานอะไรนะคะคุณได้พลังงาน Queen of Pentacles นะคะคุณได้พลังงาน The Hierophant นะคะคุณได้พลังงาน Ace of Cups นะคะ Ace of Cups ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะเป็น Five of Wands นะคะ Five of Wands ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น Death นะคะ Death ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น Two of Swords นะคะ Two of Swords ฟ้าขอเปิดไพ่เพิ่มเป็น Ace of Wands เปิดกันให้จุกๆละเอียดไปเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะดูพลังงานทั้งคู่ก่อนนะคะแล้วส่วนพลังงานคู่คุณเขาท่านคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณเดี๋ยวฟ้าค่อยมาดูให้นะคะเดี๋ยวค่อยเปิดดูว่าเขาคิดยังไงเนาะ คุณทั้งคู่นะคะหลายคู่หลายพลังงานหลายท่านเลยนะอยู่ไกลกันมากเลยที่เห็นนะบางครั้งสื่อสารกันแล้วไม่เข้าใจ พูดซ้ายไปขวาจึงทำให้บางช่วงห้วงเวลาที่คบกันเนี่ย 6-7 เดือนจะปีแล้วเนาะมีความนอยมีความแบบ จะเอายังไงดีนะบางทีแบบ อยากไปอยากพักแต่ด้วย ที่ว่าแบบอารมณ์แบบ ไม่เป็นไรนั้นก็ ให้โอกาสซึ่งกันและกันดีกว่านะอาจจะ มีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะ ที่มีความอ่อนโยนเนี่ยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มีความเข้าใจมีความอ่อนข้อให้ นะคะแล้วก็เห็นที่เห็นอายุต่างกันก็มีนะคะเป็นคนต่างชาติด้วยก็มีที่เห็นนะคะแล้วก็ ท่านใดที่พลังงานใกล้เคียงในรูปแบบนี้เนาะ มีปัญหากันอะถึงไม่ได้ไกลกันมากแต่ก็มีปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกอย่างนะคะ จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะเหมือน Ace of Wands นะคะจะมีสิ่งดีๆเริ่มต้นพูดคุยกันใหม่ ถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าสิ่งใดไม่เข้าใจไม่ว่าสื่อสารอะไรก็ตามแต่ทำให้ไม่สบายใจต่อกันเนี่ย ให้ตัดออกไปแล้วก็ปล่อยไว้เบื้องหลังนะวางลงนะคะมีใครคนหนึ่งคุณคือช่วยกันพูดกันหันหน้าคุยกันนะคะ แล้วก็จะพลังงานที่อึมครึมเนี้ยก็จะตัดจบออกไปนะคะ คือในเดือนกันยายน2567นี้บอกเลยว่าคุณทั้งคู่จะ เคลียร์กันนั่นเองถึงปัญหาบางประการที่ไม่เข้าใจเป็นการ พลังงานที่เหมือนกับ คุยกันอะว่าสิ่งใดที่หงุดหงิดโต้แย้งต่อกันคำพูดใดที่เป็นปัญหาอาจจะให้อภัยพูดคุยกันใหม่ดีไหมอะไรไม่ชอบอะไรเงี้ยก็จะปรับเข้าหากันนะคะแล้วที่เห็นบางพลังงานก็คืออยากจะตัดจบกับพลังงานที่ คือพูดคุยกันอะสิ่งที่ไม่ชัดเจนเนี่ยสถานะเนี่ยพูดถึงสถานะ ไม่ชัดเจนเนี่ยให้ชัดเจนกันได้ไหมอ่ะ แบบทิ้งช้อยแล้วเลือกกันไหมได้ไหม <laughs> อย่างนั้นด้วยนะคะมีโอกาสสูงมากที่คุณไปพูดคุยกันแล้วก็ จะพูดคุยเรื่องความชัดเจนด้วยนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มพลังงานในรูปแบบใดก็ตามแต่ทุกอย่างจะเคลียร์ไปในทางที่ดี นะคะพลังงานอึมครึมนี้ก็จะหายไปนะคะ เดี๋ยวลองมาดูพลังงานคู่คุณเขานั้นคิดและรู้สึกไงกับคุณเนาะ เขาได้พลัง The Empress นะคะ เขาได้พลัง The Hierophant นะคะเป็นคู่ของคุณแน่เลยที่คิดนะเขาได้พลัง Judgment อ่ะ คู่ของคุณเข้าเธอนั้นคิดว่าคุณชาวราศีเมษอ่ะ เขาอ่อนโยนต่อคุณแน่เลยนะ ไม่ว่าคุณชาวราศีเมษจะแบบ จะแบบ ดูแบบ อย่างไงก็ตามแต่เนี่ยนะเขาก็จะ มองคุณชาวราศีเมษแบบเป็น ผู้ชายในอุดมคติของเขาเป็นผู้หญิงในอุดมคติของเขาคำว่าในอุดมคติก็คือเป็นสเปคที่เขาตั้งไว้อยากให้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกถึงบางครั้งอาจจะมีปัญหาบ้างอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยอมคุณเนี่ยนะเนี่ย The Hierophant นะเขาก็ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ว่าถ้าคุณชาวราศีเมษเนี่ย แบบถ้าใช่เนี่ยก็ขอให้ได้ไปต่อให้ได้คบกันเป็นถึงขั้นเป็นแฟน Judgment เขาคิดว่าคุณชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคู่รักในอดีตชาติของเขาเขาคิดแบบนั้นเลยบางครั้งทำไมเขาถึงต้องยอมเขาคิดว่าบางครั้งทำไมเขาต้องยอมคุณด้วยนะเขาก็คิดแบบอารมณ์แบบเหมือนอาจจะเป็นเคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมามั้งอะไรเงี้ยบางครั้งเลยต้องยอม คุณชาวราศีเมษบ้างอะไรเงี้ยเขาคิดนะ เขาอยากได้คุณเป็นแฟนด้วยนะต่อให้มีปัญหาอะไรก็ตามแต่เขาอยากตัดจบกับปัญหาสิ่งนั้นนะคะ แล้วคุณชาวราศีเมษล่ะคะพร้อมหรือยังที่อยากจะได้เขาหรือคนนี้เป็นแฟนใหม่ลองดูเนาะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์พลังงานแบบใดก็ตามแต่ถ้าดีต่อใจก็ไปต่อเลยค่ะเป็นคู่กันแล้วไม่แคร์กันหรอกนะคะเนาะ ความรักคนมีคู่มีครอบครัวนะคะคุณชาวราศีเมษนะคะ ฟ้าก็จะพูดทุกคลิปนะคะถ้าคู่ครอบครัวคู่ความสัมพันธ์ท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีขึ้นไปนะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ คุณได้พลังงาน Ten of Wands นะคะคุณได้พลังงาน Six of Cups นะคะคุณได้พลังงาน Six of Wands นะคุณได้พลังงาน Seven of Wands นะคะคุณได้พลังงาน Five of Swords โอ้โหเป็นพลังงานที่แบบในช่วงนี้นะ หลายคู่หลายพลังงานหลายเกณฑ์ตานะแบบ โอ้โหมุ่งมั่นในการทำงานมากเลยบางครั้งไม่ค่อยมีเวลาให้คู่ในครอบครัวเลยนะจึงทำให้บางครั้งบางช่วงเวลาเนี่ย มีอารมณ์แบบนอยใส่กันบ้างนะแล้วบางครั้งปรึกษาเรื่องการงานเนี่ยบางท่านเนี่ยทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยปรึกษากันไปปรึกษากันมามีการไฟกันเกิดขึ้นค่ะ มีการไม่ลงรอยเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์พลังงานไพ่ติ่งเพียงเล็กน้อยเพราะฉะนั้นคุณก็ถ้าเข้ามารับชมรับฟังใกล้เคียงก็ปรับสมดุลเลยเนาะแต่สำหรับท่านใดที่ ไม่ได้ทำงานธุรกิจร่วมกันก็ดีนะคะแต่ว่า คือทำงานคนละที่สิ่งใดก็ตามแต่นะคะก็อาจจะ ปรึกษากันเรื่องงานและบางครั้งเนี่ยอาจจะแบบ ปรึกษาไปปรึกษากันมาทำให้มีความโต้แย้งกันขึ้นได้ด้วยเช่นกันความเห็นอาจจะไม่ตรงกันนะคะถึงกระนั้นเนี่ยก็มีความพยายามช่วยเหลือเกื้อกูล กันเป็นอย่างดีในคู่ในครอบครัวในช่วงนี้คือแบบนอกจากอารมณ์รวยให้อภัยกันเข้าใจกันแล้วเนี่ย สุดท้ายท้ายสุดคุณจะช่วยกันนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์พลังงานเมื่อสักครู่นี้ที่ฟ้ากล่าวมาหรือกลุ่มพลังงานที่ ทำงานคนละที่อย่างเงี้ยหรือบางท่านทำงานธุรกิจร่วมกันนะไม่ว่าจะกลุ่มพลังงานใดก็ตามแต่ในช่วงนี้สุดท้ายท้ายสุดอารมณ์ทั้งหมดที่ความโต้แย้งเนี่ยจะหายไปคลี่คลายไปในที่สุดนะคะจะช่วยเหลือกันอย่างดีเหมือน Seven of Wands นะคะจะช่วยกันแก้ปัญหาและหาหนทางนั้นให้ไปในทางที่ดีนะคะแล้วก็ สำหรับคู่ครอบครัวท่านใดที่รอคอยข่าวๆบางประการคุณจะได้รับข่าวๆที่ดีนั้นด้วยนะคะได้รับ ความสำเร็จสำฤทธิ์ผลเป็นข่าวดีในคู่ในครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็ ในคู่ในครอบครัวหลายคู่หลายพลังงานที่เห็นก็อายุต่างกันก็มีบางทางจึงทำให้ทัศนคติบางประการเนี่ยอารมณ์อาจจะ มีปัญหาได้นะคะก็ที่เห็นนะแล้วก็ นอกจากนี้นะคะพลังงานไพ่ก็บอกว่าไม่ใช่ทุกคู่ทุกครอบครัวทุกพลังงานนะอาจจะมีเหมือนกับอารมณ์ไม่ดีอ่ะแต่มีเรื่องดีเกิดขึ้นไงในคู่ในครอบครัวใช่ปะก็จะมีสิ่งของให้แก่กันด้วยนะคะอาจจะเป็นคู่คุณเขาเน้นให้คุณหรือตัวคุณให้คู่ของคุณแบบพาไปช้อปปิ้งพาไปอะไรเงี้ยให้ของสิ่งดีๆมีสิ่งดีมอบให้แก่กันนะคะและ เรื่องที่เป็นเรื่อง อดีตหรือสิ่งต่างๆที่คุณลืมไปแล้วอะไรเงี้ยอาจจะมีเข้ามาแล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกดีด้วยนะคะอาจจะเป็นคนเก่าๆกลุ่มเก่าๆที่อาจจะทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ย เหมือนกับหยิบยืมเงินคุณครอบครัวคุณไปเนี่ยอาจจะได้กลับมาพูดคุยและให้คืนด้วยก็มีได้ด้วยนะคะคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ลองดูนะคะที่ เคยมาพูดกับครอบครัวคุณแบบในคู่ในครอบครัวช่วยหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะมีกลับเข้ามาเพื่อเอามาคืนก็มีได้นะคะก็ขึ้นอยู่กับพลังงานบางคู่บางครอบครัวว่าใกล้เคียงกับพลังงานในรูปแบบใดเพราะว่าฟ้าอ่านภาพรวมของคุณชาวราศีเมษเลยเพราะฉะนั้นอาจจะตรงกับท่านใดบ้างหรืออาจจะไม่ตรงไม่ใกล้เคียงเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่ฟังแล้วตรงใกล้เคียงก็ลองดูนะคะแล้วก็ขอให้ พลังงานที่อึมครึมเพียงเล็กน้อยเนี่ยปรับสมดุลพลังงานเลยคำว่าปรับสมดุลพลังงานเป็นไกด์ไลน์เนี่ยเปิดแล้วไม่จำเป็นต้องให้ตามนี้เอ้ยฟังแล้วคุณฟ้าพูดช่องนี้พูดแบบนี้คือใกล้เคียงเลยอะนั้นก็ไปปรับเลยไปปรับก็ปรับอารมณ์เนี่ยพอเราคู่เรามีคู่ดีนะคู่ครอบครัวเรามีดีอยู่แล้วอะเราก็รักษาสมดุลพลังงานนี้ไว้ เพื่อว่าโชคดีข่าวดีนั้นนะที่พลังงานทำนายให้จะได้มีสิ่งดีเข้ามาในคู่ในครอบครัวนะคะแต่ถ้าหากคู่ชีวิตพลังงานอึมครึม แน่นอนค่ะจักรวาลก็จะไม่เหวี่ยงสิ่งดีเข้ามาโชคดีนั้นก็จะหายไป แน่นอนจริงไหมล่ะคะลองดูนะคะก็ขอให้มีความสุขในคู่ในความสัมพันธ์ด้วยทุกคู่ทุกพลังงานเลยค่ะ ค่ะก็ครบแล้วนะคะทุกสถานะเลยสถานะโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ ก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่แล้วก็ท่านที่รับชมรับฟังช่องฟ้ามาโดยตลอดที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดถึงแม้ว่าบางครั้งฟ้าอาจจะหายไปบ้างนะคะนะก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปให้นะคะก็ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านทุกพลังงานนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในพลังงานช่วงห้วงอารมณ์ใดก็ตามแต่นะคะขอให้มีพลังงาน สุขภาพภายในดีสู่ภายนอกนะคะ ให้ดีให้สดชื่นมีความสุขกายสุขใจสบายกายสบายใจนะคะถ้าท่านใดที่เป็นทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์นะขอให้มีความสุขขอให้ทุกอย่างคลี่คลายในทางที่ดีเฮงๆปังๆรวยๆสุขภาพดีนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับฟ้าด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ